สวัสดีค่ะ สำหรับท่านใดมองหารถกระบะไปใช้งานกันนะคะ คันนี้ราคาย่อมเยาค่ะ เข้าไร่เข้าสวนกันได้สบายเลยนะคะ กับรถ Toyota Mighty ค่ะทุกท่านสภาพดีพร้อมขับ เป็นรถยนต์ปี เก้าเก้า นะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ขับขี่เข้าไร่เข้าสวนได้สบาย บรรทุกหนักก็สามารถไปใช้กันได้นะคะ สภาพแบบเดิมๆค่ะทุกท่านภายในสะอาดเครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี อึดถึกทนด้วยนะคะ ใช้งานหนักไม่หวั่นค่ะทุกท่านเป็นรถมือสองเกียร์ธรรมดา ภายในเบาะหนังค่ะพวงมาลัย power นะคะ เครื่องยนต์ สอง แอล ค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้ ห้าหมื่นแปดพัน บาท รถอยู่แถวแหลมฉบังเครือสหพัฒน์สนใจติดต่อกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป และอยากให้ไปดูตัวจริงด้วยตนเอง ก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินก็เพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านเลือกชมกันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์และกดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ